สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมนะคะ และอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขานานแล้วนะ
ครับ
นานแล้วนะก่อนโควิดนะ
ก็ ตั้งแต่โควิดเลยครับ <chuckles> ไปกับโควิดเลยครับกลับมาแล้วครับ
อาจารย์ขามาแล้ว มาแล้วนะคะมาแล้วท่านผู้ชมค่ะ
<chuckles> ครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับใครที่ติดตามอาจารย์นะคะอาจารย์มาเปิดสอนให้แล้วท่านผู้ชมค่ะถ้าสนใจนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้อาจารย์แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ครับ ผมปรัชญาโหราจารย์นะครับ หรือชื่อจริงคือปรัชญาหลงสมบูรณ์ครับ
ค่ะ หลงสมบูรณ์นะคะหลงสมบูรณ์ค่ะอาจารย์ค่ะหนูก็เริ่มหลงสมบูรณ์แล้วนะคะ
ครับ หลงสมบูรณ์ครับ <chuckles> ครับครับ หลง <laughs> ครับ
อาจารย์จะมาสอนอะไรคะหนูได้ยินว่าเป็นวิชาใหม่นะ
ครับ
ก็คือนิยามสีทฤษฎีใหม่
ครับ ครับ
ใหม่ยังไงคะอาจารย์
ใหม่ก็คือว่าอย่างนี้ครับ คือมุ่งเน้นที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสีโดยเฉพาะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ทราบนะครับว่าคนเราเนี่ยมีประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของลูกตาเนี่ยที่มองไปเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีความสำคัญเหมือนกัน สิ่งแรกที่เราเห็นที่เราใช้ตามองนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีเซนส์สัมผัสอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ค่ะ
<chuckles> เอาตาก่อนเลย แม้แต่เราแต่งตัวออกมานอกบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็ต้องใส่สีที่ชอบนะครับ
อืมค่ะ
บางคนก็ไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์หรือว่าวิธีการจะเมิดสีนะครับเขาก็เอาเท่าที่เขาชอบ
อืม
บางทีเขาก็จะดูว่าเขาเกิดวันอะไร
ค่ะ อืม
นะครับ ก็บางคนก็เริ่มมีความรู้เพิ่มขึ้นก็คือว่าดูคุณอยู่วันเกิดวันพฤหัสนะครับ ทักษะเลือดบริวารนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกไม่มีอะไรคิดไม่ออกก็เอาสีวันเกิดนั่นแหละ
สี อา
อันนี้ง่ายที่สุดสมัยเมื่อก่อนที่คุณครูสมัยก่อนที่ผมไปเรียนเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณครูก็จะใส่สีตามวันมา
โอ้
ง่ายๆที่สุดเราเห็นไหมใส่เสื้อผ้าไหมบ้างใส่เสื้อสีอะไรก็ไม่รู้จะมีสีตามวันครบเลยเราไปเรียนตอนเด็กๆนะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าในเรื่องของอิทธิพลสีมีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับ ของสีใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเช้าขึ้นมาเราเลือกสีนี้มาใส่โดยที่เราไม่ได้คำนึงอย่างไรแสดงว่าวันนั้นเราสามารถพยากรณ์เขาได้ไหม
ครับ ครับ
สมมุติว่าหนูหยิบสีฟ้ามาวันนี้
ครับครับครับ ครับครับ
วันนี้เป็นวันพุธใส่สีฟ้ามันจะไปสอดคล้องอะไรกันอะไรแบบเนี้ย
ครับ ถ้า
สามารถพยากรณ์ได้ไหมคะ
ก็พยากรณ์ได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเบื้องต้นเลยก็ดูก็คือทักษะของวันนั้นเองแต่จริงก็ต้องไปดู
อืม ก็คืออาจารย์จะเปิดสอนในส่วนแบบนี้เลย
ใช่ครับ ก็คือเขาจะเข้าใจว่าเป็นหลักเบสิกของโหราศาสตร์ไทยส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือหลักทักษะพยากรณ์ไล่บริวารอายุเดชสีใช่ไหมครับไปจนถึงกาลกินี
ค่ะ อืม
อันนี้คือหลักๆของสีที่ใช้เป็นหลักตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่
อืม
ไม่ทราบว่ามีคนพูดถึงเรื่องของกาลกินีจรไหม เพราะว่ากาลกินีจรมันเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ บางปีอย่างปีนี้เราเกิดผมเกิดวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วผมพฤหัสผมเป็นกาลกินีจร
โอ้
<chuckles> อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยผมก็ต้องเราก็ไม่ควรจะใช้สี ถ้าเกิดเราบอกเราจะยึดศาสตร์นี้
อืม
เป็นที่ตั้ง เพราะว่าจริงๆผมจะมาพูดในหลายๆศาสตร์ ในเรื่องหนึ่งก็คือตามหลักทักษะของ
ค่ะ
ดวงไทยเองที่ผูกเป็นวงกลมๆนะครับที่
ค่ะ ค่ะเป็นจักรราศีแบบนั้นค่ะ
นะครับจากราศีไม่ว่าจะเป็นนิรยนะหรือสุริยะก็ดีนะครับอันที่สองก็คือเป็นเลข7ตัว
ค่ะ
เลข7 ตัวทักษะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น4ฐานหรือ11ฐานหรือว่า9ฐานอะไรก็แล้วแต่
อืม ก็ค่ะค่ะ
ที่ออกมาก็คือมันจะต้องมีกาลกินีกำหนด
ก็เป็นค่ะเป็นทักษะ
ใช่พอผูกซึ่งปุ๊บมันจะมี กาลกินีกระทบเสียบางทีมีหลายดวง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่ามาสอนให้มึนนะครับกลายเป็นว่า <laughs> คุณจะไม่ใช่สีอะไรเลยแต่ว่าบางทีรู้ไว้ก็ดีกว่ารู้ไว้ใช่ว่าเนาะนะครับ
ค่ะนะ อาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้มันจะมีผลกับในเรื่องของอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากเสื้อผ้าเช่นฮวงจุ้ยหรืออะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ครับก็คือหนึ่งเสื้อผ้าที่เราใส่เครื่องประดับนะครับ
ค่ะ อืม
บ้านที่อยู่อาศัยโต๊ะที่ทำงานบางคนผมเคยเห็นอาจารย์บางท่านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าเปลี่ยนสีวอลเปเปอร์ไปเลย
เนาะ
วอลเปเปอร์ของมือถือเนี่ยแหละเปลี่ยนสีให้มันเหมาะกับเราไป
อื ม ค่ะ
นะเดี๋ยวบอกว่าโอ้ยสีนี้เหมาะเป็นมงคลปีนี้เราก็พยายามบอกเอ้ยฉันจะใส่สีเดียวผู้หญิงอะจะมาใส่สีเดียวแบบเบื่อ
ตลอดชีวิตคงไม่ใช่
เอาแค่ปีเดียวก็พอ <laughs> แต่ชี
<chuckles>
ทั้งผมบอกว่าปีสีนี้ปีนี้คุณดีก็บอกสีนี้จะต้องใส่สีคุณจะต้องใส่สีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยสองสามสีอะไรอย่างเงี้ยครับจะใส่อย่างเงี้ยเหมือนกันก็บางทีบอกเอ้ยฉันชอบสีนี้นะก็เอาเครื่องประดับบ้างกำไลบ้างตุ้มหูบ้าง
เออ อะไรอย่างงี้นะอืม ค่ะ
อะไรปักกงปากกาอะไรก็ตามที่มาพกแล้วก็เสริมก็ได้
ค่ะ อันนี้มันก็เรียกว่าสามารถที่จะเสริมชูดวงของเราณปีนั้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับในเชิงโหราศาสตร์นะครับ
นะคะ เป็นแนวของโหราศาสตร์
ครับ ใช่คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมจะมุ่งเน้นในเรื่องของลักษณะว่าให้เข้าใจเรื่องสีจริงๆเลย
ค่ะ
จะมีตั้งแต่ทฤษฎีสี
อืม
อาจารย์หนูทราบไหมว่าสีที่เรามองเห็นด้วยตามีกี่สี
ค่ะ ก็มีหลายสีนะคะถ้าถามหนูก็มีหลายสีแต่ว่าถ้าหลักๆก็ต้องเป็นแม่สีมาก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ ถ้าแม่สีนะครับก็จะมีทฤษฎีสีอยู่2แบบนะครับ
ค่ะ
คือทฤษฎีที่ประกอบด้วยสีของแสงผสมกัน
ค่ะ
คือ RGB
อื ม
Red Green Blue ผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะแล้วจะเกิดเป็นแสงสีขาว
ค่ะ
ที่เราดูทีวีครับ
ค่ะ
RGB ถ้าเกิดเป็นสีที่เราผสมสีแบบสีน้ำเด็กๆนะก็จะมีสีแดง
อืม อืม ค่ะ
ครับสีเหลืองสีน้ำเงิน
ค่ะ
นะครับผสมกันเป็นสัดส่วนแล้วจะเป็นสีดำ
อืม
เราก็จะพูดในลักษณะของให้เขาเข้าใจเบสิกของสีด้วย
ค่ะ
นะครับทฤษฎีสีเหล่านี้ก็จะพูดด้วยครับ
ค่ะหนึ่งเลยคุณก็ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของสีก่อน
ครับ คือผมจะพูดปูคือเอาวันเดียวจบนะครับก็พูดแบบเอาเนื้อสีมีสีอะไรบ้างสีที่ตามองเห็นจะมีสีที่เกิดจากแสงกระทบสเปกตรัมออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นสีเนี่ยก็คือ
อืม
RGB นะครับอันที่สองแล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าเป็นสีที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สีสังเคราะห์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
คือให้เข้าใจสีด้วย
อาคือ
รวมถึง
อย่างพื้นฐานก็ต้องเข้าใจในเรื่องของ
ครับ
nature ของสีตัวนี้นะคะแล้วก็
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงครับ
ต่อยอดขึ้นมาในเรื่องของการใช้สีใช้อย่างไรที่จะเหมาะอาจารย์อย่างงี้ต้องมีพื้นฐานอะไรอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ มัน ไม่ต้องมีเลยครับ
ไม่ต้องมีอะไรนะ
ไม่ต้องมีเลยเลยครับ
หนูไม่รู้อะไรหนูมาเรียนได้ไหม
ไม่ต้องรู้เลยเลยครับเพราะเรารู้จักสีแดงไหม
รู้จัก
เออสีฟ้ารู้จัก
รู้จัก
เท่านั้นแหละ
ตาบอดสีก็รู้จัก
ตา ตาบอดสีเป็นข้อยกเว้นเลยนะ
ค่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชมคะ
กลายว่า คุณจะมองผิดไปเลยนะครับ
หนูบอกว่าวิชาเนี้ยมันเปิดกว้างเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้โหราศาสตร์ไทยก็ได้
ว่าครับ ไม่ต้องมีความรู้เลยครับครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากอาจารย์ผมมีน้องคนหนึ่งที่เขาเรียนมาสูงพอสมควรแล้วเขาก็มาเอาเรื่องสีโดยเฉพาะเลยกันเขาบอกว่าเขาจะสอนเรื่องบุคลิกภาพ
นะคะ ใช่ใช่ ค่ะ อืมเนี่ย
เขาสอนเรื่องสีการแต่งตัวอย่างเดียวเลย
ค่ะเนี่ยกำลังจะพูดหนูกำลังจะบอกท่านผู้ชมเลยว่าในเรื่องของบุคลิกภาพมันจะเสริมสีนี่มันจะช่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคะสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของงานก็ได้การพบลูกค้าการออกงานต่างๆนี่แหละค่ะอันนี้สำคัญ
ใกล้ตัวครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ใช่ อันนี้ผมใช้เลยครับ อย่างวันนี้ผม อย่างนี้วันนี้ผมจะไปเจอ ผู้ใหญ่ที่คุยงานอย่างเงี้ย
ควรจะสีอะไร
ผมก็ไปเลือกสีที่อาจจะเป็นมนตรีจรของผมเองหรือมนตรีหลักก็ได้
อา นะคะ
เป็นสีที่ผมเลือกหรือวันนี้หรือจริงๆถ้าผมจะเจาะลึกจริงๆเวลานี้ควรจะใช้สีอะไรก็มีแต่ต้องมันก็จะลึกไม่รู้ว่าจะเวลาจะพอไหมในการสอนแต่ว่าเดี๋ยว
อืม ค่ะ ไม่เป็นไรอาจารย์ก็มาสอนกับเราเรื่อยๆท่านผู้ชมค่ะก็ติดตามไปแล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญในเรื่องของการไปพบผู้ใหญ่และลูกค้า
อาจจะแถมไปด้วย ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมค่ะไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงการโหราศาสตร์ก็ได้
ไม่ต้อง ครับ
นะคะถ้าเผื่อท่านเป็นนักการขายก็ได
ครับค้รับ
นักการตลาดอะไรต่างๆการจัดอีเวนต์นะคะการพบปะผู้คนเยอะๆหนูแนะนำว่าวิชานี้มันช่วยเสริมได้นะ
ครับ ใช่ครับ ครับ มันจะช่วยเรื่องของสมมติคุณจะไปจับงานอะไรก็ตามเป็น organize ขึ้นมาคุณจะต้องมีธีมสี
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
หรือคุณจะสร้างบ้านของคุณเองคุณควรจะรู้ว่าคุณจะใช้บ้านสีอะไรผมบางทีผมเจอแบบโทรมาหาผมว่าเอ้ยพี่หนูต้องใช้ห้องนอนสีอะไรดี
เออ ค่ะ นะ
สมมติเอาง่ายๆนะครับยกตัวอย่างสมมติเขาบอกเขาเกิดวันอังคาร
ค่ะ อืม
นะครับเขาบอกเขาพี่หนูใช้สีดำได้ไหม
อืม
ก็สามสีดำในทักษะของดาวอังคารมันก็ไม่เสียนะ
ใช่ถ้าเผื่อมัน
3 4 7 5 8เป็นมูละ
เออ
นะครับสีดำไม่เสียใช้ได้แต่ก็ต้องดูในหลักของคือมันทฤษฎีใหม่หมายความว่าเอาโหราศาสตร์มาผสมกับสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆด้วย
อืม
ในสิ่งที่มันเกิดเป็นฮวงจุ้ยที่ดีไหม
อืม
ใช้แล้วมันดีไหมกับเขาบางทีมันก็ต้องเอามาผสมผสานกันด้วย
ค่ะ
เงี้ยครับ
ยึดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาหนูว่าต่อยอดนะคะ
ใช่ ผสมกัน ครับ
ท่านผู้ชมเปิดโอกาสให้ตัวเองเถอะค่ะเรียนรู้หลายๆศาสตร์เพื่อที่ท่านจะได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าอันเนี้ยมันก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมค่ะในเรื่องของนิยามสีทฤษฎีใหม่เนี่ย
ครับ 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 ก็จริงๆสีถ้าอาจารย์ก็จะทราบว่าในดาวเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยครับ
อืม
สีอาทิตย์ก็เป็นสีแดง
อืม
วันจันทร์ก็เป็นสี
เหลืองขาวนวล
นะสีครีมๆเหลืองขาวนวลอะไรก็แล้วแต่นะไล่ไปเรื่อยอันนี้ใช้สีตามดาวก็ได้พอเรารู้ดาวแล้วเราก็เอามาประยุกต์กับสีนี่แหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะ
ครับก็ใกล้ตัว
สำคัญเลยในเรื่องของอย่างที่อาจารย์บอกในเรื่องของจร
ครับ ครับ
นะคะเราก็ปรับเปลี่ยนลุค
ครับ
ในแต่ละปีได้
ได้ครับ
ในแต่ละวันได้
ได้ครับได้
ในแต่ละสถานการณ์
อันนี้ก็จะมีคือก็ต้องอาจจะต้องเข้าเว็บแล้วก็ผูกดวงแล้วก็จะรู้ว่าคุณ ต้องอยู่ลัคนาอะไรอันนี้ก็จะพูดเหมือนกันนะจะพูดให้ฟังว่าโอเคพอเรารู้ว่าสมมติเราอาจารย์เกิดลัคนามีนปะ
อะไรอย่างนี้ ค่ะ อ๋อหนู
ไม่รู้เอาลัคนาที่อาการอะไรเงี้ยนะ
กันค่ะ <laughs> กันค่ะ กันค่ะ
เอาแล้วไอ้ดาวการเงินคุณจะเป็นอะไร หลายๆก็เราก็ไปเลือกดาวที่มันเสริมการเงินไปผูกพอเราลึกเข้าไปก็ไปดูว่าดวงดาวดวงไหนที่มันให้คุณดวงดาวดวงไหนเสียก็อย่าไปใช้ปีนี้ดาวดวงนี้ดีก็ใช้อะไรเงี้ยดาวประจำอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ท่านผู้ชมค่ะอันนี้เหมาะมากเพราะว่าอะไรสำหรับสมัยใหม่นะสำหรับบางท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยไม่มีความรู้เรื่องพื้นฐานอะไรเลยนะคะแต่ว่าสนใจในเรื่องของวิชาการพวกนี้
ครับ ครับ
หรือท่านเข้าไปในตามเพจตามอะไรต่างๆ Google อะไรต่างๆท่านไปค้นหาข้อมูลได้เนี่ยบางท่านจะมีความรู้พอสมควรเล็กน้อยท่านมาต่อยอดได้ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านเอง
ครับ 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 บางท่านเป็นนักออกแบบนะครับ
เนี่ยสำคัญ
นักออกแบบก็เข้ามาคุยได้เพราะผมเป็นนักออกแบบมา40 ปีเหมือนกัน <laughs> ผมจะเข้าใจ
เนี่ยถึงบอกว่าจริงๆนะทุกอย่างมันอยู่ใกล้ตัวแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ต่าง
Pantone ค่อนข้างเยอะ ครับ ใช่ ใช่ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสินค้าทุกอย่างครับอาจารย์ครับ
ๆใช่เรื่องของสีเนี่ยมีอิทธิพลนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
หรือแม้แต่ออกแบบโลโก้สมมติคุณจะมีแบรนด์ของตัวเอง
นี่ใช่
เงี้ยคุณก็ต้อง <laughs> ไปเลือกสีให้เหมาะกับคุณอะ
มันต้องมี ของมันต้องมีท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าจำกัดความรู้ของตัวเองนะคะท่านเปิดกว้างให้ตัวเองเถอะค่ะท่านไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย เออ ครับ ครับ ไม่ต้องครับอย่างเงี้ยอาจารย์อย่าง
อ่า
background ข้างหลังเนี่ยผมว่าก็มีวิธีคงจะมีคิดมาแล้วแหละว่าทำไมต้องสีม่วงอะไรเงี้ย ซึ่งสีม่วงเป็นสีที่สมัยก่อน
ค่ะ
พระเจ้าแผ่นดินหรือใครจะใช้สีม่วงบางคนบอกอุ้ยเป็นสีแม่ม่ายหรือเปล่า
อืม อืม
สีม่วงก็มีความหมายถึงเรื่องของ
ทุกอย่างมีนิยามของเขา
มีนิยามหมดเลยแล้วก็ถ้าให้รู้ให้ลึกเนี่ยจะรู้ว่าใช้แล้วดีมากๆเรื่องของสติปัญญาไม่ควรไม่พูดถึงนะเฮ้ยสติปัญญาเอ้ยไปคิดถึงดาวพฤหัสนึกถึงสีส้มสีอะไรหรือเปล่าสีเหลืองหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ อืม อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมให้ท่านผู้ชมมองนะคะเพราะว่าทุกอย่างเมื่อมีการผสมผสานมันจะออกคำนิยามใหม่ๆได้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้หนูอยากแนะนำจริงๆ
ครับ ครับ ก็ใช่ใช่ <laughs> นั่นแหละผมถึงบอกนิยามใหม่ <laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช่นะคะเอาอันนี้มาผสมอันนี้เรื่องเปลี่ยนท่านผู้ชมค่ะเรื่องเปลี่ยนจริงๆอันนี้มันเป็นหลักการและเหตุผล
ครับครับ แต่ไม่ใช่คิดไปเองนะครับ อันนี้มี <laughs> มันต้องมี หลักการด้วยนะครับ
นะคะอาจารย์ขาสอนวันเดียวจบนี่หนูสนใจมากเลยอาจารย์จะสอนเป็นวันไหนดี
ไม่ใช่ครับ อ่าครับ ก็คิดว่านะครับจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยครับอันนี้ก็แบบหลวมๆอยู่ยังไม่ได้เดี๋ยวต้องถามทางสถาบันแล้วก็อาจารย์ว่า
ค่ะ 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 เอาเป็นว่าท่านผู้ชมขา
ได้เลยนะครับเป็นวัน
สนใจนะลงทะเบียนได้เลย
ขับลงทะเบียนเลือกวันเสาร์ก็ได้ครับ
วันเสาร์ นะคะหรือวันอาทิตย์
วันเสาร์ได้ครับวันเสาร์ก็ได้ครับ
อาจารย์เปิดสอนนะคะเลือกเอาเลยนะคะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ
ครับ ครับเลือกเอาครับ ครับ
สำหรับเมื่อคลิปออกแล้วนะท่านผู้ชมค่ะถ้าสนใจสำรองจองที่นั่ง
ครับ ครับ
นะคะโอนเงินเข้าบัญชีได้นะคะเป็นบัญชีของตัวหนูเองก็ได้นะตอนนี้นะคะอาจารย์ค่ะหนูยินดีที่จะรับตรงนี้มาเพื่อให้ท่านผู้ชมสะดวกแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าอาจารย์ปรัชญาเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มาสอนใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็เดี๋ยวตรงนี้
ดีครับ ดีครับ ครับ ครับ
support ให้เป็นธนาคารกรุงไทยค่ะท่านผู้ชมค่ะชื่อบัญชีของหนูนะคะอาจารย์พรรณภาสุภาธรธรรมค่ะเลขที่บัญชี
ได้ครับ ครับ
070 018 1741 070 018 1741 ท่านผู้ชมขาหรือแอดเข้าไปนะคะในเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะเข้าไปขอที่แอดมินก็ได้นะคะหรือเข้าไปพูดคุยอยากจะเรียนกับอาจารย์นะคะขอเลขที่บัญชีอีกทีนึงนะคะท่านผู้ชมขารีบสำรองจองที่นั่งโอนเข้ามาจองก่อนนะคะช้าหมดอดเต็มนะทฤษฎีใหม่เนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ครับครับ
ภายใต้กฎกติกาจริงๆเราไม่ได้คิดเองเออเองมาตามหลักของวิชาการ
ครับครับ ถ้าคิดเอง apply เองจริงๆตรงนี้มีเรื่องที่เรา apply เองแต่มันเกิดจากองค์ความรู้เดิมแล้วเราก็
ค่ะ
apply อย่างมีหลักการมันก็อธิบายได้นะครับ
ต่อยอดขึ้นมานะคะ อาจารย์ขาสอนกี่โมงเอาสัก10 โมงเช้าเลยนะ
ก็เป็นช่วงสายๆกับช่วงเย็นๆในวันนั้นไปเลย
ค่ะนะ
ให้มันจบในวันนั้นไปเลยประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้จบไปเลยครับ
วันเดียว วันเดียวจบนะคะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ท่านผู้ชมเลือกเลยค่ะอาจารย์บอกว่ามาเปิดให้2วันนะคะ
จบเลยครับ ครับ ครับ ครับครับ
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ครับ
นะคะท่านผู้ชมขาเรียนกันยาวๆไป 10 โมงถึง
ครับ
5 โมงเย็นนะคะ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นท่านผู้ชมมาเรียนกันยาวๆเลยไหนๆอาจารย์มาแล้วนะคะหายไปนาน
ครับ หายติดเกือบจะลอยไปกับโควิดแล้วก็น้ำหนักขึ้นมา6
กลับมาแล้วก็ต้อง
กิโลครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ผมลดมา ผมลดมาหน่อย
เจริญเติบโตกันทุกคนนะคะเรามาพร้อมกับความรู้ความสามารถท่านผู้ชมค่ะมาเรียนนะคะมาเรียนกันเยอะๆการเดินทางเราสะดวกสบายอาจารย์ขา
ครับครับ ครับ
ขับรถมาก็มีที่จอดให้
ครับ
มารถไฟฟ้าก็ได้ลงที่สถานีบางขุนนนท์นะคะหรือท่านผู้ชมขาเดินไม่ถูกไม่รู้จะออกประตูไหนโทรสอบถามได้ค่ะ
ครับ
02-044-9122 ค่ะโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามความรู้เราสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะแล้วนี่เป็นในเรื่องของชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ
ครับ ครับครับครับเอาเรื่องใกล้ตัวมาพูดกันครับ
อาจารย์ยังมีหลากหลายความรู้นะคะที่จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะนิยามสีทฤษฎีใหม่กับอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณนะคะ
ครับครับ ครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะที่ติดตามรายการนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะของเรามีการเรียนการสอนทุกวันนะคะรวมถึงนักพยากรณ์มานั่งประจำทุกวันที่สาขาบางขุนนนท์ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ